สวัสดีค่ะ พบกับช่องป้าแมวเกษตรวัยทองนะจ๊ะ อ่าพามาเบิง อันนี้ เตรียมแปลงแล้ว ไถแล้วอ่า อ่าไถเตรียม เตรียมปลูก ปลูกแตงกวาปลูก ปลูกหยังแน่ปลูกทุกอย่าง <laughs> ปลูกทุกอย่างที่จะคิดได้ <laughs> อ่า ตอนหน้าฝนเมื่อกี้นะป้าแมวก็ลงต้นกล้วยไปแล้ว ต้นกล้วย อ่า นี่ที่ป้าแมว ว่าเตรียมอุปกรณ์มา อ่า เดินสาย พี อี นี่ <laughs> ทำเป็นสาย ให้น้ำ ต้นไม้ เพื่อรับหน้าแล้ง ถึงตอนนี้จะบ่ทันแล้งคัก แต่ว่าก็เตรียมเตรียมการไว้ อ่าป้าแมวก็ลงกล้วยไปได้ อ่าบ่ทันถึงครึ่งดอก <laughs> เพราะว่าต้น กล้วยพันธุ์กล้วยเฮาก็ ยังบ่ทันพร้อม คนงานก็บ่พร้อมปานใด <laughs> อ่ามันก็จะมี สวนเก่าป้าแมวก็จะมี หมากม่วงอ่า มันก็ต่อ สายตัวนี้ใส่คือกัน อ่า <laughs> อัน สวนเก่านี่ เคยอันเดินน้ำมาใส่อยู่ แต่ว่าอันตอนตัดหญ้ากับหน้าฝนเมื่อกี้นี่ก็ได้ ได้เอาออก ได้เอาสายยางออก แล้วก็มาดึงใหม่ <laughs> ขยันจักหน่อย <laughs> อ่า ต้นอันอหย่างเงาะ กับอันมะม่วงของป้าแมวก็ยังอยู่ อ่า มีก้อนหินพร้อม อ่ามีหน่อไม้พร้อมเด้ <laughs> หน่อไม้แรงแรง หน่อไม้ก็ใส่น้ำคือกัน <laughs> เพื่อความมั่นใจ <laughs> สายพีอีเพิ่นทนเนาะอ่า อะต้นมะพร้าวพร้อม มื้อนี้บ่ได้เปิดน้ำใส่ดอกมื้อนี้ เพราะว่ารถไถเพิ่นมาไถ รถไถเพิ่นมาไถดินก็เลย ก็เลยได้อัน ปลดสายน้ำออกจากอัน ทางรถไถเพิ่น อืม นี่ ปลูกแล้วก็จะเป็นแถวเป็นแถวจังซี่ละ <laughs> อ่า อันจะเฝ้าสงสัยเด้อต้นกล้วยป้าแมวมันคือบ่งาม <laughs> มันเป็นพันธุ์นี้ เป็นกล้วยพันธุ์เตี้ย แล้วบัดนี้มันเป็นต้นแรก ต้นแรกที่ปลูกลงไปมันจะบ่ทันงาม ต้นลูกเพิ่นขึ้นมาน่ะเพิ่นจังจะงาม นี่ต้นลูกต้นที่สองน่ะจะอวบอวบ ต้นแม่เพิ่นออกเครือไปแล้วนี่ เครือก็บ่ได้หลายหวีดอกอัน เพิ่นเป็นต้นแรกที่ เฮาเอาลงดิน ส่วนที่งามต่อไปคือต้นลูกนี่ ต้นลูกนี่เพิ่นจะอวบอวบงามกว่านี่ อ่ะได้สองลูก ป้าแมวอัน ขุดออกป้าแมวบ่อยากให้เกิด หลายหนอ <laughs> มันจะเฮ็ดให้ต้นโทรมเร็ว นี่ที่เป็นต้นเดียวต้นเดียวต้นเดียวจังซี่นี่ เพิ่งปลูกเป็นต้นแรก เวลาลูกเพิ่นขึ้นมาน่ะ จะงามกว่าต้นแม่เพิ่นเออ <laughs> เออ อธิบายบ่ถูก จักเขาใส่คำมาจั่งใดแหน่ <laughs> อ่าโดยรวมกะนี่ละ ที่เตรียมอุปกรณ์มา ต่อน้ำใส่สวนต้นไม้ก่อน อืม แล้วก็เริ่มไถ ไถแล้วกับพักดินไว้จักตากดินไว้จักอาทิตย์หนึ่งก็จะมายกร่องแล้วก็ จะได้เดินน้ำหยด คลุมผ้า สู่ การปลูกแตงกวาต่อไปเนาะจ้ะ <laughs> อ่ะใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าแมวนะจ๊ะ อ่ะ มาเบิ่งระบบน้ำกับสวน <laughs> สวนเก่าสวนใหม่ เตรียมการระยะยาว อ่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ สวัสดีค่ะ